สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 19 กันยายน 2568 นะดาวโจนส์ VIP ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชม ทุกๆวันทุกๆวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับจดเลยนะครับพร้อมๆกันเลยนะ8 กับ 9 นะครับ8 กับ 9 1 2 3 4 5 นะครับ8 กับ 9 1 2 3 4 5 นะครับ8 1 1 8 8 2 2 8 8 3 3 8 นะครับ 9 1 1 9 9 2 2 9 9 3 9 นะครับจดไปก่อนนะจดไปก่อน จดไปก่อนนะครับ ครับตามนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ